กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเกม GreenHell นะครับผมใน อี พี ที่สี่ และในวันนี้เนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับ เราได้เจอกับโรงงานยาสูบครับ ผมก็เลยจะทำที่นี่โรงงานยาสูบแห่งนี้นะครับ เป็นที่พักแรมของเรานั่นเอง และหลังจากที่เราทำที่พักอาศัยเสร็จ ผมก็จะออกสำรวจต่อครับผม ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว เราไปชมกันเลย เออ มาแล้วครับคุณผู้ชม กี่โมงจ๊ะ ตอนนี้ตีหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นเราผมจะไปนอนพักผ่อนให้เพียงพอ และผมก็จะไปออกสำรวจ น้ำ ตอนนี้น้ำเรามีกินแบบไม่จำกัดเลยอะ ไอ้พวกนี้ผมไม่รู้เหมือนกันอะว่ามันอร่อยไหม ว้าว เรามีเนื้อหูหางกระดิ่งสุกนี่นา คาร์โบไฮเดรตเหรอ อ่า โอเค แล้วเรา ผมว่าผมเดินตามทางไปดีกว่าคุณผู้ชม และเราก็จะไปเจอพวกคาร์โบไฮเดรต เจออะไรเราก็เก็บกินเลย ตอนนี้เราหันไปทาง S ทิศ S ใช่ไหม ก็ทางนี้ครับ ข้างหน้าเนี้ยเป็นทางตันครับคุณผู้ชม ซึ่งเราจะต้องไปสำรวจจากทางตันเจ้าพวกนี้งั้นเหรอ คือผมไม่อยากเดินไปตรงนี้เลย ผมไม่รู้ว่ามันมีตัวอะไรแฝงแอบแฝงอยู่หรือเปล่าคุณผู้ชม ผมว่าเราถางก็ได้ ถางถางป่าได้อยู่นะ นี่ไงคุณผู้ชม ผมว่าแล้วต้องมี แอบอยู่ดีนะ ดีนะตัดต้นอันนั้นไว้ ผมว่าผมตัดไปเยอะๆดีกว่าวะ เฮ้ยคุณผู้ชมเหมือนผมเจอกับดักครับ กับดักสังหารครับตัวนี้ อ่า นี่ไง เวลาใครผ่านมา กับดักก็จะทำงาน ตรงนี้ครับ เปิดมาแผนที่วางเอาไว้ก็ไม่ได้ใช้ เอ๊ะ คุณผู้ชมครับ หรือว่าเราควรจะหารอยรถ มันจะมีรอยล้อรถต่อต่อไปไหมอะ เออ แต่ว่ามันเป็นของโรงงานยาสูบ ผมว่าน่าจะสุดทางเมื่อกี้แหละมั้ง เหมือนเราเห็นได้ยินเสียงคนอะ เหมือนเราได้ยินเสียงคนครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ แต่ผมก็ยังจะมั่นใจว่าผมจะไปทางสุดทางก่อนครับ นี่ไง เรามาสุดทางแล้วคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราวิ่งกลับไปครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคนฮะ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจกันครับว่าใครนั้นมาพูดใกล้ๆเรา เฮ้ย ผมเจอถ้ำว่ะ อ๋อถ้ำอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมมีแมงป่องด้วย ผมว่าเราอาจจะต้องทำแคมป์แอบไว้ตรงนี้เนาะ เนี่ยทำแคมป์แอบไว้ตรงนี้ สักแคมป์หนึ่งครับเราต้องค่อยๆขยับขยับไปอ่ะผมว่าเราอย่าไปอยู่แบบเป็นแหล่งๆเลยดีกว่า กี่โมงอะ สองทุ่มเอง เจ๊คะ เจ๊ต้องอดทนสิ โอเค นอนพักไป เราอยู่ตรงนี้ ข้างๆถ้ำ คือแผนที่ที่เราผมลืมไปเลยว่าแผนที่ที่เรามีอะครับ มันเป็นแค่เสี้ยวเดียวครับ นี่ผมลืมข้อนี้ไปเลยเนี่ย เดี๋ยวผมไปล่าหมู แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปในถ้ำสำรวจกันดีกว่าคุณผู้ชม อืม โหคุณผู้ชมมันเอาผมตลอดเลยวะ เสือเนี่ยแม่งเสือเนี่ยแม่งเอาเอาตลอดเลยอะมันเอาจริงอะ คือเราต้องฟังเสียงมันดีๆใช่ไหมมันจะมีเสียงอะของเสือจากัวคุณผู้ชม โอ้โหเสือจากัวทำให้ติดเชื้อตลอดเลยครับ แปลว่าเราต้องล้างแผลเร็วๆใช่ไหม ไม่งั้นมันก็จะติดเชื้ออยู่อย่างงี้ถูกต้องไหม เราวิ่งจนมาถึงทะเลเลยเหรอเอาจริง เนี่ย บ้าน่ะ เฮ้ยคุณผู้ชม มีเคด้วย เฮ้ย เฮ้ย อืม อืม อืมแตก เคเมนดำ ชื่อเคเมนดำครับผม ฟ้องเมียดีกว่า
Okay, Mia.
โอเคมีอา
I, uh, I have something to tell you,
ผม ผมมีอะไรจะบอก คุณแต่อย่าตกใจนะโอเคไหม
but don't freak out, okay?
Why would I freak out?
ทำไมฉันต้องตกใจด้วย
I, um, well, I
เอ่อผม
might have
อาจเจอ
come across the caiman.
เคแมนเข้า
What?
คุณพระ
Jake,
เจคคุณเป็นอะไรหรือเปล่า
I told you not to freak out.
บอกแล้ว ไงว่าอย่าตกใจ
I'm talking to you, right?
ผมคุยกับ คุณอยู่ใช่ไหมแปลว่าผมสบายดี
It means that I'm fine.
And what about the caiman?
แล้วเคเมนล่ะ
I killed it.
ผมฆ่ามันอะ
How am I supposed to stay calm when you are charging at caimans?
ฉัน จะใจเย็นอยู่ได้ยัง ไง เวลาที่คุณสู้กับเคเมนอะ
But I killed it.
แต่ผมมาฆ่ามันนะ
Sure,
ก็ใช่
but it could have just as easily killed you.
แต่ มันอาจฆ่าคุณได้ง่ายๆเหมือนกัน
That's true, but
ก็ จริงแต่ผมฆ่าเมนได้ด้วยตัวเอง
I killed the caiman by myself.
You're not letting this go, huh?
ไม่ยอมปล่อยเรื่องนี้ไปสินะ ยินดีด้วยค่ะ
Congratulations! You are the king of the jungle.
คุณคือราชันแห่งป่า
Ah, this is exactly what I wanted to hear.
ผมอยาก ได้ยินแบบนี้แหละสาวเราเปลี่ยน
Over and out.
บ้าเหมือนกันเนี่ยทำไมตัวเราหนักจังวะเราไป ผมทิ้งเนื้อพวกมันไปได้ก่อนเว้ยแล้วผมก็วิ่งไปได้เว้ยแบบนี้ โอ้โหยังตั้งแคมป์อยู่อีกเหรอ เฮ้ย มึง อย่าหลับนะมึง กูแค่เกียจหาก้างปลามาแงะให้นะเว้ย ไรวะ โอ้อีกนิดเดียวเองอ่ะแม่งเอ้ย ทำไมมึงถึงไม่อดทน เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวสุขภาพจิตลดเพราะว่าผมไอ้นั่นอะ ไปคุณผู้ชมผมหวังว่าอีกฝั่งหนึ่งของที่นี่จะมีก้างปลาให้ผมแงะแผลนะ อันนี้ครับ ที่ฟุบอะ กระเป๋า มีอะไรทั่ว
I can't.
มีจดหมายด้วยคุณผู้ชมผมขออ่านได้ไหมอะ อ่านเลย มาเชลมาเชล่า เมื่อวานผมเห็นคุณอยู่ระหว่างต้นไม้ไม่ดีเลยที่คุณมาเร็วผมยังไม่พร้อม ผมไม่ได้เรียกคุณเพราะแถวนี้อันตรายเกินไปผมจะตามหาคุณทีหลังสอนตอนนี้ อย่าเข้าใกล้ห้องแลบเด็ดขาด สองสามวันก่อนพวกเขาจับ คนอเมริกันที่เดินอยู่ในป่าได้ และเอาก็โรคร้ายมาที่นี่ <laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ยคุณผู้ชม คนอเมริกันนำโรคร้ายมาที่นี่พร้อมกับเขา ลาอูลป่วยทันทีส่วนผมวิ่งหนีจะได้ไม่ติดโรคเราจะต้องไปกับคุณ คนอื่นแต่ไม่ต้องห่วงนะผมจะหาใครสักคนขอโทษที่ผมไม่ทำตามแผนแต่ผมยังแก้ไขเรื่องนี้ได้นะ
Get back.
ผมแค่ขอพักแป๊บเดียว ในป่ามันร้อนจนอึดอัดจนเขียนจดหมายลำบากสายตาผมพร่ามัวไปหมดคุณควรจะซ่อนตัวในถ้ำนี้จะดีที่สุดในนี้เย็นและปลอดภัยดื่มน้ำเยอะๆด้วยล่ะแค่อย่าดื่มน้ำจากแม่น้ำเพราะเราทิ้งสารเคมีลงไปในนั้น ผมจะไปหาคุณทันทีที่พร้อม ตีอาโก ผมว่าแล้วน้ำมันต้องมีสารเคมีครับเราคิดถูกครับที่เราไม่ไปยุ่งกับน้ำ ผมมาเจออีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำของของทางแล้วครับคุณผู้ชม ซึ่ง ก็เป็นป่าเหมือนเดิม ผมกลับมาทางเดิมปะเนี่ย เอาจริง เอาจริงๆนี่ผมทะลุกลับมาทางเดิมเหรอ ถ้าใช่ทางเดิมเนี่ยแหละทางนี้แหละโอ้โหชัดเลยคุณผู้ชม เอ้ยความหวังของเรา โอ้ยออกไปจากหัวของข้า ความหวังที่เราจะได้ไปทางปลายอุโมงค์ ผมว่าผมออกซ้ายว่ะคุณผู้ชมถ้าออกขวามันจะกลับมาทางเดิมเปล่าเนี่ย ออกซ้าย สายทางตัน โอ้ยใครเขาขุดอุโมงค์เอาไว้เนี่ย ไปครับ เราต้องไปจากที่นี่ ที่นี่ไม่มีอะไรเลย ผมต้องไปแอ่งน้ำตรงนั้น ให้ได้ ผมเจอแล้วคุณผู้ชมแหล่งน้ำ โอ้ยกลางป่า จงมาสถิตแก่แขนของข้า ไปเลยไปเลย เราไปหาที่พักก่อน เมื่อกี้ที่พักเราอยู่ไหน ช่วยแล้วคุณผู้ชม หาที่พักเราไม่เจอ เออ หาที่พักให้ อย่านอน อดทนเอาไว้ เรียบร้อย เจอแล้ว คุณผู้ชม ผมว่าใต้ต้นไม้นี้คงจะจุดไฟได้นะครับ ใบไม้แห้งก็จะหมด โห เอาวะ ก็มาสิ แกอยากจะลองดีกับการเอาชีวิตรอดของฉันใช่ไหม ได้ ฉันจะทำให้พวกแกดู ว่าวิธีเอาตัวรอดขั้นสูงสุดทำยังไง ในเมื่อไฟดับใช่ไหม กูจุดต่อ ตอนนี้ฉันหิว ไม่ว่าอะไรฉันก็กินได้ มา มา สุก ผมบอกเลยว่าสุกพอ พอให้เรากิน เออ นั่นไง สตอกก้างปลาไว้จ้า เห็ดไม่เน่าเสีย อืม โห คุณผู้ชม มึงจะเอาให้กูตายไปข้างใช่ไหม ไอเสือดาว เอาอีกแล้ว ผมว่าผมตายแน่เลยว่ะ ผมต้องไปหาใบพันแผลเนี่ย สุขภาพจิตแกคงจะกลับมาดีในเร็ววันนี้นะ ขอร้องละ ฉันไม่ไหวแล้ว มีเสียง เรากลับมาที่นี่แล้วคุณผู้ชม เฮ้ย เราไม่ได้กลับ คุณผู้ชม เรามาเจอที่ใหม่ เฮ้ย เราเดินมาถึงนี่เลยเหรอ เฮ้ย เอาว่ะ น้ำส้ม มีด แมชเต้ โอ้โห ผมบอกได้เลยนะ ผมนึกว่าผมกลับมาที่เดิมนะเนี่ย
Hey, Mia.
เฮ้ยมีอา
Found a dock,
ผมเจอท่าเรือแหละ
but it looks abandoned.
แต่ดูเหมือนจะร้าง
Are you sure there's no one around?
คุณแน่ใจนะว่าไม่มีคนอยู่แถวนั้น เออ
Yeah,
แน่ใจ
and I think
และผมว่ามัน เป็นของแก๊ง
it belongs to the cartel. They probably use this to ship all of their, uh,
พวกนั้นคง ส่งสินค้าทั้งหมดจากที่ นี่
products from here.
Wherever there's a river, there must be settlements.
ที่ไหนมีแม่น้ำ ที่นั่นต้องมีค่าย
<sighs> If I just knew where you were,
ถ้าฉันรู้ ว่าคุณอยู่ที่ไหน เราจะได้ไปกันสักที
we could leave right now.
Yeah, I know.
ใช่ ผมรู้
I'll keep looking.
ผมจะไปหาไปเรื่อยๆ
Over and out.
ทราบและเปลี่ยน
Well, I found a boat,
เออ ผมเจอเรือละ แต่ มันเสียหายมาก
but it's damaged, and it won't float.
และไม่ลอยแล้ว ดูเหมือนจะมีคน ตั้งใจทำแบบนั้น
Looks like someone did it on purpose.
เนี่ย
Who could have done it?
จะเป็นฝีมือใครได้นะ
I don't know, the cartel?
ไม่รู้สิแก๊งเหรอ
Maybe someone tried to run off with a package.
อาจจะ มีคนพยายามเอาของหนีไปก็ได้
I don't want to know.
ฉันไม่อยากรู้เลย ทุกครั้งที่คุณ พูดถึงแก๊ง
Every time you mention the cartel, I...
ฉัน
I can't help it.
ฉันอดไม่ได้ที่ จะกลัวแทน
I fear for you.
Listen, Mia,
ฟังนะ มี อา
there's no one here.
แถวนี้ไม่มีใครเลย
No need to worry about me,
ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะ
okay?
ผมยังไหว
I'm, I'm holding on. Somehow.
เออ โอเคค่ะ
Okay.
เกาะฝั่งนู้นเหรอ ฝั่งนู้นมันจะมีอะไรให้เราไปสำรวจไหมเนี่ย แต่ถ้าเราเดินไปตามทางเนี่ยเว้ย คุณผู้ชม ผมว่าเราก็จะเจอกับอีก อีกเกาะหนึ่งที่มันไกลๆที่เราไม่เคยไปเว้ยคุณผู้ชม ไป เรา งั้นเราจะไปกันนะ โอ้ มันจะไม่มีจระเข้ใช่ไหมอะ ข้ามมา ถ้าเกิดเราข้ามน้ำมาแล้วครับ ผมว่าเราชิดซ้ายไปดีกว่า มันต้องมีบ้านชนเผ่าอะไรสักที่หนึ่งนี่แหละ เกาะเนี้ยมันเป็นที่เหมาะเลยล่ะ มันมีรอยตัดไม้ด้วยอ่ะ เนี่ยข้างหน้าดูสิ นี่ไง โชคดีนะที่แขะที่แวะมาที่นี่อ่ะ เหมือนมีใครตัดไม้รอเราอยู่เลยอ่ะ ธนูด้วยอ่ะ มีมะพร้าวหาไว้พร้อมเลยนะ กล้วยเน่าเสียด้วยนานแล้ว มีคนนานแล้วแน่ๆเลย มีคนมาค้างแคมป์ที่นี่จริงๆด้วยครับ ว้าว เจอพอดี เจอโดยบังเอิญครับผม หายากนัก มา ทุกอย่างเต็มแล้ว เดินทางกันต่อ โอ้โห ไปครับ เราอาจจะต้องขึ้นไปข้างบนฮะ เราไม่รู้วิธีการทำไอ้เจ้าตัวสลิงอะ เนี่ย แย่มากเลย เอ้ย นี่นี่นี่ อืม สลาย ขอนะ เนื้อพวกแกแบบโคตรดีเลยวะ ล้อกำแพงไป ดีแล้วเนี่ย เราค่อยๆล้อไป เพื่อไปเจออะไร รอดไป โอ้โห อืม ประดิษฐ์ เฮ้ย เสือ คุณผู้ชมผมเจอเสือครับ เอาอีกแล้ว เปิดก่อนเลย เปิดอีกทีนึง เสือภูม้า เฮ้ย มีเรื่องราวใหม่ครับตอนนี้ เจอตำแหน่งใหม่ เอ๊ะ หรือว่าเราจะอยู่ตำแหน่งนี้ดีวะ น้ำไม่ปลอดภัยครับ แต่ว่าน่าจะดื่มได้หรือเปล่า อ่ะ อยู่ไหมตรงนี้แหละ
God damn it.
อะไรอ่ะ ผื่นขึ้น โอ้โห ผื่น ว่าจะตายเพราะผื่นนี่แหละ เนี่ยบอกเลยว่า กินเข้าไป บวกสุขภาพจิต บวกพลังงาน พร้อมแล้ว พร้อมจะลุยกันมานานแล้ว เฮ้ย ในนี้มันเป็นแค่ถ้ำ ถ้ำตันนะครับ เราต้องไปทางเหนือใต้ตัว อี ใช่ไหม ก็ต้องทางนี้อะถูกละ ไอ้บ้าเอ้ย ตอนแรก ก็เราที่เราขึ้นไปนี่ไง แล้วเราก็มองไปข้างล่างเว้ย จะเอ๋ <laughs> เอ้ย อยู่ข้างล่างนั่นเอง เฮ้ยเหี้ยตัวจะว้าว ตำแหน่งใหม่ ขอดูหน่อย เฮ้ย ตรงนี้เองเหรอวะ สวิชลงไปได้
Empty, of course.
ต้องการเชื้อเพลิ ง
Just had to be this way.
ว่างเปล่าแน่นอน ต้องเป็นแบบนี้แหละ หลังจากที่เราทำที่เซฟเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราวอหาแฟนเรา
Mia,
มีอ่ะ
you're not gonna believe this.
คุณต้องไม่เชื่อแน่
I found something strange.
ผมเจออะไรแปลกๆ
An elevator.
ลิฟต์
An elevator.
ลิฟต์เหรอ
In the middle of a jungle?
กลางป่าเนี่ยนะ
What are you talking about?
พูดอะไรของ คุณเนี่ย
Not sure yet.
ผมก็ไม่แน่ใจ นะ
The engine's out.
เครื่องยนต์ไม่ทำงาน แล้ว
Probably ran out of fuel.
คงน้ำมันหมด
Ah, fuel.
อ๋อ
Got it.
น้ำมัน พอจะรู้ไหม
Any idea where we can get some?
ว่าเราจะหาน้ำมันได้จากที่ไหน
You can get some.
คุณไปหามาสิ
Uh, let me think about it,
ขอผมคิดดูก่อนแล้วกันนะ
and I'll let you know. I got a couple of ideas.
ผมมีความคิดบาง อย่าง
We'll let you know.
เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกัน บอกคนเล่นด้วยจ้ะ คนเล่นไม่รู้จ้ะ ออกไปตามหาเชื้อเพลิงกันจ้า เดี๋ยวนะ เราไม่ได้ดู quest นานมากแล้วเนี่ย รอให้แบตเตอรี่วิทยุเต็ม ขอความช่วยเหลือตรวจสอบจุดแลมด้าสอง อันนี้ผ่านมาแล้วนี่หว่า แลมด้าเนี่ย หาทางเปิดเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เชื้อเพลิงเหรอ แกจะไปเอามาจากไหนวะ กระโดดลงมาข้างล่างเหรอ แล้วก็ขึ้นมาใหม่ คิดว่าน่าจะต้องสำรวจไปทางนี้เรื่อยๆครับ ไป เรามาจากทางนู้นใช่ไหม นั่นแหละ ข้ามมา หุย เจอชนเผ่า เจอหมู่บ้านชนเผ่า เล่นกูจนได้ ไม้หล่น กูใส่ใส่ตั้งใจฟังเมื่อกี้ มันอยู่กันสองคนเหรอ เอาจริงดิ เราไม่จำเป็นแล้วอย่านั่นดีกว่า อย่าไปบวกกับมันดีกว่า เฮ้ยฝั่งนั้นคืออะไรอะ เหมือนสะพานเลยอะ เหมือนสะพานเลย หรือว่าเราต้องบวกจริงๆวะเนี่ย งูแน่นอนกูว่าแหละ เสียงมึงนี่นะ เสียงมึงนี่นะ เป็นสะพานไม้หักครับ อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห มาตรงนี้ว่ะ ตอนแรกคิดว่ามันจะอยู่ข้างบนนี้ซะอีก อืม อยู่ที่เป้าหมายที่เราจะมาพอดีแหละ ไม่มีอะไรใหม่ครับ โอเค ผมคิดว่าน่าจะไปเช็คในนั้นแหละ บ้านกลมๆของพวกมันนั่นแหละเมื่อกี้ อาจจะต้องไปปิดชีพพวกนั้น อ๋อ ให้เราตรงไปเรื่อยๆป่ะ M เอ สอง ก็คือจุดข้างล่างนู้นนะ สีแดงนู้นนะ เราไม่เห็นเลยอะ ต้องสู้พวกมันสินะ มีกี่คนนะน่ะ สู้ไหวไหมนะ สองคน นี่ไง นี่ไง เข้ามาสิ เออ เออ อืม เอาสิ เอาสิ เฮ้ยยะ โอเค เฮ้ยยะ เฮ้ยยะ อืม อืม แตกไปดิ ทำที่นอนแม่งตรงนี้เลย จบๆไป ใบปาล์มเหรอ ไป นอนหลับ เต็นท์ไฟไหม้ไหม ดูดิ ยังไงเราจะต้องเลียบทางนี้ไป นี่ไง ถึงแล้ว จุดอะไรวะ แรมด้าอะไรเนี่ย โอเคครับ จุดแรมด้าน่าจะเป็นจุดที่เครื่องบินตกหรือเปล่า หางเครื่องบินว่ะ ว้าว มีเตียงนอนด้วยครับ เหมือนมีคนอยู่ที่นี่มาก่อน ตำแหน่งใหม่ มั่วแล้วไม่ใช่จุดแรมดงแรมด้าอะไรสักนั้น เลยมาแล้วเหรอวะเนี่ย
Hey, Mia.
เฮ้ยมีอา
I think I found a crashed plane.
ผมว่าผมเจอเครื่องบินตกแล้วล่ะ
Really?
จริงเหรอ
How big is it?
ลำใหญ่ ไหม
Oh my god, any corpses inside?
ตายจริง มีศพ คนอยู่ข้างในไหมไม่นะ
No, no, don't tell me.
ไม่ต้อง บอกฉัน
Is there a flight number?
มีหมายเลขเครื่องบิน ไหมแปดหนึ่งห้าใช่ไหม
eight one five? How long ago did it crash?
มันตกมานานแค่ไหน แล้ว
Do you have any idea what happened to it?
รู้ ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับมัน
Jake?
เจค
Jake?
เจค โอ้ โหถาม
Hang on, hang on. What?
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว อะไรนะ
Sorry.
โทษที
I was just
ผมแค่ กำลังทำความเข้าใจคุณทุกอย่าง
taking it all in. It looks like it was rather small.
มันดูค่อนข้างเล็กน่ะ
Just a few seats.
มีแค่ไม่กี่ที่นั่งแต่ค่อนข้างใหม่ทีเดียว
Pretty new.
ดูไม่น่าอยู่ตรงนี้มานาน
Doesn't seem like it's been here long.
แต่ว่า
But, yeah, this wasn't an accident.
เมียนี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ
It was shot down.
มันถูกยิงร่วง มาเอ้ย
Shit. <sighs> I don't want to repeat myself, but
ฉันไม่อยาก พูดซ้ำนะ แต่ขอร้องละ
please be careful.
ระวังตัวด้วย
Whoever did it
คนที่ทำ
must have already scavenged everything that they could.
คง กวาดของทุกอย่างไปแล้ว
The, the plane.
เครื่องบินเครื่องบิน
The plane! The first thing that I saw after the accident was a plane.
สิ่งแรกที่ ผมเห็นหลังจาก อุบัติเหตุเครื่อง บินมีใคร
Is someone searching for me?
ตามหาผมอยู่หรือเปล่า
Maybe I should light a big fire.
ผมควร ก่อไฟอันใหญ่ๆไหม
Yeah, I don't think so.
ฉันว่าไม่ควรนะ
You know well enough you're on your own.
คุณก็รู้ว่าคุณอยู่ตัวคนเดียว
I, I wasn't imagining things,
ผมไม่ได้ตาฝาดนะ
I think.
ผมว่า
It was flying low, as if searching for something.
มันบินต่ำ ด้วย เหมือนหา อะไรสักอย่างอยู่ หรือมันอาจจะเพิ่งขึ้น
Or it might have just taken off.
I don't know what you saw, but
ฉันไม่รู้ว่าคุณเห็นอะไร
it would be wonderful if you found an airstrip.
แต่จะดีมากถ้าคุณเจอลานบิน
We could just fly away.
เราจะได้หนีไปได้ เราจะได้บินหนีไปใช่
Yeah, that would be awesome.
ถ้า เจอก็เจ๋ง
So, where would you want to go?
เลยคุณอยากไปไหนล่ะ
Europe.
ยุโรป
I'd go back to Spain.
ฉันอยากกลับบ้านกลับสเปนล่ะ
You?
Yeah,
ใช่
I miss Europe so much.
ผมคิดถึง ยุโรปจัง
Echo de menos
Echo di Moran
a mi familia.
and me family แปลว่าอะไร วะ
I know, Mia.
ผมรู้มี อา
You'll see him soon, okay?
เดี๋ยวคุณก็ได้เจอพวกเขาแล้ว
Over and out.
ทราบแล้วเปลี่ยน เฮ้ย แม่งเอ้ย ขอนัดเดียวให้เข้าหัวก่อน โอ้ยเฮียพวกมึงโชคดีนะ ต้นมะพร้าว รับขอไว้ให้ อาเรีย สี่ตัว อืม มาดิ เอาสิ อืม เอาสิ นี่ไง อืม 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 เอาสิ มันชอบปักไอ้นี่วะ อืม โอ้โห จะเก็บมัน อืม แตก แลมบรานี่ไง เราไม่เคยขึ้นมาเช็คข้างบนนี้เลยเหรอ เอาจริง
How do I get up there?
ผมจะต้องขึ้นไปบนนั้น เนี่ยเจอตรงเนี้ยแลมดรานี่ไงข้างบนนี้
Uh, Mia?
มีอา
I've almost reached the Lambda location,
ผมเกือบถึงตำแหน่งแลมด้าแล้วนะ แต่ ผมไปถึงนั้นไม่ได้
but I can't get there.
คือ
I mean, there's a way up,
มันมีทาง ขึ้นไปแต่เชือกขาดไปแล้ว
but the ropes have been cut.
แล้ว
And
I could use some climbing gear.
ผมต้องการอุปกรณ์ปีนเขา
is there nothing you can use?
ไม่มีอะไรที่ใช้ได้เลยเห รอ
I'm not having much luck.
ดวงไม่ดีเท่าไหร่ ถ้าเจอจะ
I'll let you know if I find anything.
อะไรจะบอกนะ อ้าว สำรวจป่าเพื่อหาตะขอเกี่ยว ก็กลับมาหมู่บ้านเดิม โอเค เราต้องหาตะขอเชือกตะขอครับ ซึ่งผมไม่รู้ไปหาจากไหนฮะ แต่ว่าเราก็จะไม่ย่อท้อนะฮะ ใน part นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ